จัดแป๊บหนึ่งนะครับ ขอสักครู่ สิบนาที โอเค สวัสดี ก็สวัสดีครับผม Folksong Caster นะครับ วันนี้เราจะมาประกาศเกี่ยวกับ channel ครั้งที่สามแล้วนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำการแจ้งนะฮะสี่เรื่องนะฮะสาม วันนี้ตอนนี้ตอนที่สามแล้วใช่ไหมก็ มีสี่เรื่องครับ ก็เรื่องแรกคอมพิวเตอร์ของผมได้ Recovery Error นะฮะ เดี๋ยวอาจจะเร็วๆนี้ก็อาจจะได้คอมกลับมาแล้วก็จะเอามาตัดต่อคลิปนะฮะ แล้วตอนคือ วิธีไม่รู้ผมว่าเขาจะเอาไปซ่อมยังไงนะฮะ ถ้าเอาไปล้างเครื่องจริงๆก็อาจจะเอ่อ ประมาณว่าถ้าคอมเอาไปล้างจริงๆผมก็จะต้องเอาจะต้องโหลดโปรแกรมอะไรทุกอย่างใหม่หมดนะแต่ว่าจะโหลดน้อยลงนะครับ เพื่อให้ทรัพยากรของคอมนั้นเอ่อ ไม่ไม่ไม่พังง่ายอะไรประมาณนี้นะครับสองครับเรื่องที่สองเอ่อ คิดกันนะ ในช่วงต้นเดือนไม่ใช่ต้นเดือน มามาประมาณกลางเดือนมีนาคม ถึงกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ กลางเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนพฤษภาคมก็ประมาณสองเดือนนะฮะก็จะไม่อยู่นะครับ ก็จะไม่อยู่ผมจะไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัด แต่นะฮะเดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปไว้ล่วงหน้านะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับ ซึ่งจะมีให้ดูนะทุกวันอังคารถึงวัน เอทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะสอง สองคลิปนะฮะสองวันนะฮะต่อหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับผมนะวันละคลิปนะครับ เอ่อเรื่องที่สามนะครับ เป็น เดี๋ยวหลังจากกลับมานะครับ ก็จะทำการฉลองครบรอบหนึ่งปีของเอ่อ Mikono Funata Folksong Caster ซึ่งช่องของผมนั่นเองซึ่งคณะของผมรู้สึกว่าจะฉลองจะ ครบรอบหนึ่งปี นะฮะประมาณวันที่ ถ้าถ้าเป็นการก่อตั้งคือคือผมก่อตั้งเพจก่อนแล้วค่อย ก่อตั้ง channel ที่หลังนะฮะซึ่งก่อตั้งเพจเนี่ยผมจะเอาก่อตั้งเพจเป็นหลักเพราะว่า ก่อตั้งเพจเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ส่วนก่อตั้ง channel เป็นตัวตามมานะฮะ การฉลองครบรอบหนึ่งปีใน channel Mikono Funata Folksong Caster จะเกิดขึ้น นะฮะก็คือการฉลองครบรอบนั้น ผม channel นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วง หลังสงกรานต์สองวัน สองวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปฉลองครบรอบหนึ่งปีของ Mikono Funata Folksong Caster นะครับซึ่ง เอ่อจะมีอะไรนั้นก็ติดตามชมกันดูนะครับซึ่งอ่ะ คาดว่าไม่รู้ว่าจะ live stream หรือเปล่านะครับเผื่ออาจจะมีปัญหา นะฮะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า live stream ครั้งที่แล้วไอ้ subscribe หนึ่งร้อย subscriber เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับเลยเดี๋ยวผมก็จะมาแก้ปัญหาอีกทีนึงให้ทราบนะฮะ เอ่อ เรื่องที่สี่นะครับ แล้วเรื่องที่สามก่อนเพราะว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉลองครบรอบสองปีของ แชร์เอ่อของกลุ่มเนี่ยนะฮะจะจะฉลองวันไหนนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉลอง ในวันอะไรแต่ว่าจะเน้นจากโลโก้แรกก็คือโลโก้พิชกร Caster Gaming นะครับก็จะเอาเกี่ยวกับโลโก้ตัวนั้นวันที่ตั้งวันนี้วันที่สร้างมานะครับวันที่สร้างมาจะมาเป็นตัวตั้งต้น รู้สึกว่าจะ คลิปแคสเกมครั้งแรกก็จะเป็นเกม Gran Turismo สองนะครับแต่ผมจำแต่แล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีโลโก้ด้วย นะครับประมาณว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าประมาณ เอ่อ รู้สึกว่าตอนรู้จัก cast เกมก็ โอเคคิดออกแล้ว เดือนมิถุนายนนี้ครับ มิถุนายนนี้ผมจะทำการฉลองครบรอบสองปีของ ที เอ็ม เอ็ม ซี ที วี First Anniversary นะครับเข้าสู่ ที เอ็ม ซี ที วี Second Second Anniversary นั่นเองนะครับซึ่งมีการฉลองครบรอบสองปี นะฮะแล้วก็จะมีการรับแล้วก็อ่ะเรื่องที่สี่ที่ผมจะกำลังจะพูดถึงนี้นะครับก็คืออ่าทุกคนนะครับคนที่กำลังรับชมคลิปนี้นะฮะหรือจะเป็นคน หรือเป็นใครก็ได้นะที่ อยู่ในวงการ cast เกมนะฮะก็ทุกคนนะฮะสามารถเข้าร่วมกลุ่ม ที เอ็ม เอ็ม ซี ที วี ได้นะครับผมโดยที่มาเอ่อมา มาเม้นว่าเอ้ยอยากเข้าร่วมด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะโดยไม่ต้องเป็นต้องว่าต้องต้องกรอกว่าเอ้ยชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะฮะไม่จำเป็นนะฮะก็สามารถไปเข้าร่วมกลุ่มกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Folksong Caster นะฮะซึ่งเป็น Facebook Fanpage นะครับก็ ไปโพสต์ในไทม์ไลน์อ่ะผมสมมติให้ดู โอ้ย ปากกา เอ่ออ่ะ จางๆแป๊บนึงนะฮะมันจางๆจังเลย เอ่อ sample อ่ะประมาณนี้นะครับภาพจางขออภัยนี่ประมาณนี้ใช่ไหมนี่คือ Facebook อ่ะคุณสามารถเขียนในไทม์ไลน์ได้เลยนะเขียนมาเลยนะก็อยากเข้าร่วมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเม้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ จะ คาดว่าประมาณแอปจะ add เฟซสำรองไปนะครับแล้วก็จะไปคุยกันได้ในเฟซสำรอง นะครับ ก็สามารถมาสมัครกันได้เต็มที่ครับผมผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะทุกคนเข้าได้หมดนะตอนนี้มีสมาชิกอยู่สามคนนะครับตอนนี้มีผม นะแล้วก็มีคนอีกสองคนนะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเฉลยกันอีกทีว่าเป็นใครกับใครบ้างนะฮะถ้าใครเข้าร่วมกลุ่มนะ โอเค นะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแจกเกมนะฮะก็ประมาณว่าช่วงเดือน ประมาณไหนวันไหนดี หลังจากคอมกลับมานะครับ หลังจากคอมกลับมาสู่สภาพปกติแล้ว จะประกาศเกี่ยวกับอีเวนต์นะครับ การแจกเกม นะ ซึ่งถ้าใคร add Steam ผมและไปดูที่ช่อง Inventory ผมก็น่าจะรู้กันดีว่าผมจะแจกเกมอะไรนะฮะ แต่ถ้าใครยังไม่ หรือถ้าใครไปดูใน Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัว สองเฟซนะครับ ก็คงจะรู้กันดีว่าจะแจกเกมอะไร นะครับผมก็ เดี๋ยวจะบอกบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ โอเค มีเท่านี้ครับผม แล้วพอชิงครับ แล้วก็ see you next time ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม ตอนนี้เราคอมให้มัน ฟื้นฟู ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็จะมาตัดต่อคลิปให้นะฮะ แล้วก็จะมาอัพโหลดคลิปให้ตามปกติทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบถ้วนจบข่าวนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เย้